สวัสดีพี่น้องที่รักและเคารพทุกท่านนะครับ วันนี้ร้านหนึ่งเจริญซาวด์นะครับ บ้านหนองย่าลังกาอำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมินะครับ ก็จะมารีวิวสินค้านะครับเป็น Power Amp นะครับ ทั้งสามแท่นให้ทุกท่านได้รับชมพร้อมๆกันนะครับ แล้วก็ในส่วนของการตัดสินใจในการซื้อนะครับผมได้ยินน้ำเสียงได้ทดสอบการใช้งานนะครับผม ก็จะ ได้ตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนะครับผมก็ไปดูที่ Power Amp ตัวแรกกันก่อนนะครับ เป็น Power Amp นะครับ หน้าลาย NPE นะครับ เอฟ อี ที สองร้อยห้าสิบ นะครับ ตัวนี้เป็นหน้าลายนะครับผม สภาพใช้งานปกตินะครับผม พัดลมระบายอากาศหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็มีชิง ชิงอ่าฮีชิงนะครับ ก็หม้อแปลงลูกใหญ่ประมาณนี้นะครับ คาบาสองลูกนะครับ ตัวนี้ ขับกลางนะครับ ขับฮอน เสียงใสๆนะครับ ไมค์ก็ใช้งานได้แบบ ทุกช่องนะครับ ช่องไมค์ใช้งานได้ทุกช่องนะครับ ช่องเสียง ช่องนี้ก็ใช้ได้ปกตินะครับ ช่องนี้ใช้ใช้ได้ปกตินะครับ ตำหนินะครับ ตัวนี้เสียบแจ็คมันจะแตกนะครับ ตัวนี้คือ จุดที่มันนูนขึ้นมานะครับ มันแตกออกนะครับ แต่ก็เสียบแจ็คได้นะครับ เป็นภาคของพวกเอฟเฟกต์นะครับ ก็เดี๋ยวทดสอบเสียงให้ดูนะครับ เพื่อเปิดสวิตช์นะครับผม ไม่แน่ใจว่าเกจ มิเตอร์ตัวนี้เสียหรือเปล่านะครับ เพราะว่าเปิดไปแล้วมันไม่ มันไม่วิ่งนะครับ ตัวนี้มันไม่วิ่งนะครับ น่าจะเสีย ก็ดูในตอนนี้นะครับ ผมได้เสียบไมค์นะครับ ช่องที่นะครับ สองนะครับผม ตัวนี้ก็ปรับแหลม เบสนะครับ ตัวนี้ก็ ชัดๆนะครับ ใสๆประมาณนี้เลยนะครับ ตู้ผมจะใช้เป็น ตู้เดี๋ยวหันหน้าอ่ะ หันหน้าเข้ามานิดนึงนะครับผมก็ ตู้ตัวนี้ถูกหันออกไปอีกทางครับ ขออนุญาต เบาในส่วนของแหลมนิดนึงนะครับ เพราะว่ามันจะหอนนะครับ ก็ ทุกทุกช่องนะครับ เร่งใช้งานปกติทุกช่องนะครับ ทดสอบเช็คเช็คทดสอบนะครับ เสียงดีนะครับ ตัวนี้ ก็ไม่สามารถเปิดแหลมได้เยอะนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะหอนนะครับผมหอนแล้วมันจะแสบแก้วหูนะครับ ก็ในส่วนของ ช่องที่หนึ่งนะครับผมช่องไมค์ที่หนึ่งนะครับก็ใช้งานปกตินะครับ เบสกับแหลมแล้วก็ volume control ด้านบนนะครับ volume เสียงทั้งหมด ช่องที่สามนะครับก็ใช้งานปกตินะครับ ไม่จีไม่ฮัมนะครับเสียงไม่คอกแคกนะครับ เดี๋ยวทดสอบเสียงเพลงให้ฟังนะครับผม ส่วนของการปรับนะครับถ้าเราเล่นช่องนี้นะครับก็ control แหลมเบส เล่นในช่องเทปนะครับแล้วก็ volume control ทั้งหมดนะครับ ลองฟังเสียงดูนะครับผม ผมทดสอบเป็นตู้เสียงกลางสิบสองนิ้วนะครับผม หนึ่งคูณหนึ่งนะครับฟังเสียงดูนะครับ ก็โอเคนะครับในส่วนของช่องนี้นะครับ เดี๋ยวไปอีกหนึ่งช่องนะครับช่องนี้นะครับ ถ้าเราเล่นในช่องนี้นะครับก็ control ตัวนี้นะครับตัว gain แล้วก็ volume รวมของช่องนี้นะครับส่วนทุ้มกลางแหลมนะครับเราจะปรับอยู่ย่านนี้นะครับ เดี๋ยวลองฟังดูนะครับอ่ะ นี่แหลมนะครับแล้วก็ กลางเบสนะครับ ย่านนี้นะครับเหมาะในการขับเสียงพวกเสียงเบสนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับ ราคานะครับ อ่า สองพันสี่ร้อย บาทนะครับพร้อมจัดส่งนะครับตัวนี้ ใน เรื่องของ การต่อลำโพงนะครับสี่โอห์มแปดโอห์ม แล้วก็ในช่วงของสิบหกโอห์มนะครับก็ใช้งานปกติได้ทุกช่องนะครับ สภาพก็ตามอายุการใช้งานนะครับ ก็มีร่องรอยสนิมบ้างนะครับ Power Amp ตัวที่สองนะครับของวันนี้เป็น เอ็น พี อี นะครับ เอ็ก แอล สองพันสอง นะครับไส้ในแน่นๆประมาณนี้นะครับผม หม้อแปลงสองลูกนะครับไฟหกสิบเก้าโวลต์นะครับ แปลงเข้าวงจรก็เป็นร้อยนะครับผมก็ ที อาร์ นะครับข้างละห้าคู่นะครับผม ข้างละห้าคู่พัดลมระบายอากาศสองตัว นะครับ ตัวนี้เครื่องเดิมนะครับ เครื่องเดิมนะครับ ในภาคสัญญาณ Input ต่างๆนะครับก็ จะเป็น ในส่วนของแจ็คโฟนมีเฉพาะแจ็คโฟนรุ่นเดียวนะครับ สายต่อลำโพงนะครับก็จะเป็นขั้วดำแดงกับ สเปคอนนะครับ เดี๋ยวลองไปฟังเสียงดูนะครับพัดลมระบายอากาศสองตัวนะครับ ตัวนี้สิบแปดนิ้วข้างละหนึ่งถึงสองเล่นได้นะครับสิบห้านิ้วข้างละสามนะครับ สิบสองนิ้วข้างละสี่ดอกนะครับ เดี๋ยวลองไปทดสอบเสียงดูนะครับผม เปิดสวิตช์ขึ้นมานะครับ ผมทดสอบเป็นเบสสิบห้านิ้วนะครับ channel ที่หนึ่งนะครับเป็นเบสสิบห้านิ้ว Channel B นะครับเป็นเสียงกลางสิบสองนิ้วนะครับ
To light my heart on fire. I want you shot in the dark now, reloading. Taking what is mine, it's alright, feel alive. Colors of the rainbow.
ประมาณนี้นะครับ ในส่วนของสวิตช์ปิดเปิดนะครับไม่แน่ใจว่าเขาต่อตรงหรือว่ามันเสียนะครับเพราะว่า เปิดปิดนะครับไม่มีผลนะครับ ก็ ถอดปลั๊กเอานะครับ หรือท่านไหนสนใจนะครับ เอาไป ซ่อมก็ให้ราคาพิเศษไปนะครับ ตัวนี้ก็ เจ็ดพันเก้าร้อย พอนะครับผมพร้อมจัดส่งให้นะครับ ก็ช่วยในเรื่องของการ ซ่อมสวิตช์ตัวนี้นะครับ ก็ไม่น่าจะเกิน สี่ห้าร้อย นะครับผม จาก แปดพันห้าร้อย นะครับ ลดเหลือ เจ็ดพันเก้าร้อย นะครับผม สนใจก็ โทรมาหรือแอดไลน์มาพูดคุยกันได้นะครับ ไปในส่วนของ Power Amp ตัวที่สามนะครับสำหรับวันนี้ K Power นะครับ ตัวนี้เป็นประกอบนะครับหม้อแปลงเทอรอยลูกใหญ่ๆนะครับ ตัวนี้เป็นเฟสนะครับผมเฟสข้างละ อ่าหกตัวนะครับ ข้างละหกตัวเป็นประกอบนะครับ ตัวนี้ค่อนข้างแรงเลยทีเดียวนะครับ ทดลองแล้วนะครับ ก็ไม่ได้ไม่ได้หนีจากตัว เอ็ก แอล สองพันสอง นะครับ พัดลมระบายอากาศสี่ตัวนะครับให้มา แล้วก็มีในส่วนของสัญญาณ input เป็น jack phone และ เอ็ก แอล อาร์ นะครับ ช่องต่อสายลำโพงเป็นขั้วดำแดงแล้วก็ Speakon นะครับ ตัวนี้นะครับ สิบแปด นิ้วข้างละสองนี่ คิดว่าเล่นได้เลยนะครับ อ่า ค่อนข้างแรงทีเดียวเลยนะครับ อ่า สิบห้า นิ้วข้างละสามก็เล่นได้นะครับ อาจจะสี่เลยนะครับ ถ้าวัตต์ไม่สูง สิบสอง นิ้วข้างละสี่นะครับ เดี๋ยวลองฟังเสียงดูนะครับ เปิดสวิตช์นะครับ ดูช anel ที่หนึ่งก่อนนะครับ ทดสอบเป็น เบส สิบห้า นิ้วนะครับ ช anel ที่สองเป็นกลาง สิบสอง นิ้วนะครับ ความรู้สึกว่ามันจะแรงกว่าตัว เอ็ก แอล สองพันสอง อีกนะครับผม แต่ว่า สองพันสอง ก็เป็นแบรนด์ NPE นะครับ แต่ว่าตัวนี้ นะครับไม่การันตีในเรื่องแบรนด์นะครับ K Power นะครับ สี่พันเก้าร้อย บาทนะครับ พร้อมจัดส่งนะครับ ราคานี้คุ้มนะครับผมซื้อไปขับเบสได้ขับกลางได้นะครับ สำหรับวันนี้ต้องขออนุญาตปิดคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ก็ นำเสนอเป็น Power Amp นะครับสำหรับวันนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จากทางร้านนะครับ สวัสดีครับ